Reload ได้พร้อมครับ โอ้นี่เปิดนี่กูใจสั่นทุกที เนี่ยห้องเงียบๆอย่างเงี้ยครับ มันไม่เงียบหรอกครับ เชื่อผมดิ นี่กูไม่ได้กลัวนะ แต่ระแวงมาก โอ้โอ้ shit ตกใจเสียง เปิดประตูให้อันเนี้ยนี่คือการยิงฟรี หยุดอยู่กับที่เดี๋ยวนี้นะ นิ่งๆหน่อย บอกให้นิ่ง อะไรใครเหยียบอะไรจังเลยเนี่ย เข้ามาเลยครับ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร อะไร เดี๋ยวก่อน เฮ้เฮ้เฮ้เดี๋ยว bye bye อ๋อ เราก็มาทางนี้เนี่ย งงทางอะโกเมนเนะ ไม่มีอะไรเอ๊ะเป๊ะเป๊ะใครวิ่งอะไรอีกแล้วได้ยินเสียงวิ่งอะ อ๋อไอ้เหี้ยกูตกใจรู้ไหม ผมก็อยากไปตรงนี้ว่ะ เอาไปก่อนดิ เอ้ย แล้วเดี๋ยวดิ มึงพากูไปไหนเนี่ย โอ้โห เสียงอะไรเอ่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไร อะไรเต็มไปหมด อะไร อะไร ถามว่าอะไรตอบ นี่กูมาที่นี่ทำไม กลับได้ไหม ขออนุญาตกลับบ้านหน่อยครับ พ่อมึง พ่อมึงอย่าเข้ามานะ มึงกูกลับได้ไหม ตอบกูทีจ้า โอ้ยเฮียมาทำเฮียอะไรเนี่ยฮะ กระสุนหมดนี่คือตายอ่ะจริงๆ กูไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในโลกของ Dead Space ได้อีกต่อไป โอ้โห มึงวิ่งปาดขนาดนี้ มึงเข้ามาเลยมา กูลองเนี่ย มึงมา จะมาไม่มา ไม่มากูไปเอง โอเคได้ จ้า สวัสดีจ้า โชคดีนะเด็กๆ stand by อ้าวเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเฮียอะไรเนี่ย เออ ดีดีดี มาทางไหน อ่ะครับ เข้ามาเลยครับ ไม่ต้องเคาะครับ เข้าได้เลย มาเลยมา โอ้โห มันไม่ได้มาจากทางตรงไง วิ่งกัน โอ้ อะไร โอ้ shit โอ้ กระสุนหมด เยี่ยมเลย อีดอก ไม่ได้สงสารจิตใจกูเลย จิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ย mission จะให้กูไปทำอะไรต่อวะเนี่ย ฮัลโหล แน่นอนอ้าอ้าอ้า